สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง JAIJAI125 นะครับ อันนี้ผมจะมา unbox ขนมนะครับ Euro Choco pie เห็นกล้องดูแปลกๆนะครับ เหมือนจะเป็นนำเข้ามาด้วย เราจะมาดูกัน ซึ่งมันก็จะเป็นภาษาไม่แน่ใจญี่ปุ่นหรือเกาหลีหมดเลยนะครับ แล้วก็มีภาษาอังกฤษนิดหน่อยเอง เป็นของนำเข้านะครับ ราคา280 บาท ซื้อจากพวกร้านญี่ปุ่นเกาหลีอะไรง่ายๆครับ มา unbox อะไรดีกว่า อ๋อ party pack นะครับ อันดับพอแกะออกมาก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้ครับ มีทั้งหมดกี่ชิ้น มานับกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ชิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันแพ็กเกจนะครับ ก็ดูมีความพรีเมียมนิดนึงครับ ไม่เหมือนกับของในไทยนะ <laughs> ไม่เหมือนกับยูโรในไทยนี้จะดูพรีเมียมกว่าครับ เป็นกล่องเลยนะ เรามาแกะกันครับ แกะมาเป็นประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นยูโร Choco pie ธรรมดานะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างเท่าไหร่นะครับ อันนี้ย้ำก่อนครับว่าเขาไม่ได้สปอนเซอร์ เขาไม่ได้จ่าย ถ้าใครอยากจะเข้าก็อีเมลใต้ล่างได้เลยครับ <laughs> เรามาลองชิมกันก่อนเลยดีกว่า อันนี้รสสตรอเบอรี่นะครับ โอเคครับ รสชาติไม่แตกต่างกับที่ไทยนะครับ ไม่แตกต่างเลย เอานั้นๆนะไว้แช่เย็นก่อนกินนะครับ ไม่งั้นมันจะเละๆนิดนึง แต่ก็รสชาติใช้ได้ครับ เหมือนที่ไทยนะ อันนี้เหมือนที่ไทยเลย ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวก็จะมีถ่าย vlog อะไรพวกนี้มาเพิ่มเติมด้วยครับ สปอยไว้ก่อน <laughs> ไปละ สวัสดีครับ